เป็นปี
ชาวบ้านนครไทยทุกท่านทุกครอบครัว มีละครมารำถวาย อวยชัย ชาวบ้านนครไทยและหมู่บ้านพัทรา มีละครมาขึ้นมาเวียนคำนับ ขอเชิญพ่อปู่ สมรักพรา มีทางของไหว้ อย่างนั้นสารพัด ขอให้ชาวหมู่บ้านพัทรา ขอให้ร่ำรวย ซึ่งเงินทอง สร้างโชคลาภมากมายหลั่งไหล ขอให้กิจการงานของทุกท่านมีเงินไหลกอง ทองไหลเข้ามา
我入去做啦，无会。
บอกที่ชัวบ่อยอย่าใจร้อนใช่ไหม
วันนี้ต้องลองนั่ง ลองนั่งลองครึ่งโมงว่ามันสะดวกไหม
แล้วรุ่นนี้นะ รุ่นที่จะสั่งนี่นะ เรารู้สึกว่าดีนะ แต่ว่ามีแต่ 5 ล้าน 5 ล้านแล้วอะ ลดเท่าไหร่ 50,000 ลดน้อยที่หมายนะ ลด 50,000 นำเข้า รถนำเข้า ก็ไม่มี ก็ไม่มี
สุรศักดิ์
คนเข้ายังร่อยหรอเยอะ
สุรฤทธิ์
ร่อยหรอ
ชีวันรองบาทจดมาลาย สุรศักดิ์ประสิทธิ์ สุรฤทธิ์กำใจทรงสนาน พระทัยทรงสบายพระทัย รื่นเริงใจ มาร่วมกันร้องทำนองลำงาม มาฟ้อนมาลำ ขวัญเจ้าเอ๋ย ขวัญเอ๋ย ขวัญเจ้า อย่าเลยไปไกล ไว้ใต้เบื้องพระบาทอุดร เพื่อครองกระแสสถานและสืบสานพระกมล ข้าฝ่ายไฟฟ้อนอุทน สุคนสุคน
วิ่งจังเลยนะ ตอนนี้ อย่าไปดูถูกเส้น เป็นลูกให้มันนั่งสบาย บอกรู้อย่างนี้ขับนานแล้ว บอกว่าใช่เต็มที่
ค่ะตอนนี้นะคะขอกราบเรียนเชิญชาวหมู่บ้านนครไทย และก็ขอพรจากพ่อปู่ชัยมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์พร้อมเจ้าของที่และเจ้าของทางนะคะวันนี้เป็นวันดีขอให้เฮงๆรวยๆ
เนี่ยท่าทางเฉลียวฉลาด อนาคตฉลาด เรียกว่าต่อไป มีโอกาส เรียกว่าเก่งมากเลย
ค่ะขอกราบขอบพระคุณนะคะชาวหมู่บ้านนครไทยและชาวหมู่บ้านพัก ปราทุกท่านทั้งครอบครัวขอให้ท่านมีจะเป็นงานอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้ามีเงินทองมีกำไรเข้ามามากมายมหาศาลเท่าไหร่ก็ใช้ไม่หมดนะคะขอให้ท่านได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะคะขอกราบขอบพระคุณนะคะงวดหน้าขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งทุกท่านเลยนะคะปีใหม่นี้สวัสดีปีใหม่ค่ะขอบพระคุณค่ะ